สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่น้ำตกหลี่ผีนะคะ อยู่ในเขตของมหานทีสี่พันดอน ตอนนี้น้ำเยอะมากเลยนะคะ ช่วงต้นฤดูหนาวแบบนี้ ก็สวยไปอีกแบบหนึ่ง ขณะน้ำที่ตกมากระทบกับ จากหน้าผาจากก้อนหินนะคะ ด้านบนมากระทบกับน้ำด้านล่าง มันน่ากลัวมากนะคะด้านล่างนี่ลึกมากเลยนะคะ เอ๊ะตรงนี้ก็ ช่วงปลายแม่น้ำโขงที่ จะสิ้นสุดในประเทศลาวแล้วก็จะเข้าสู่ประเทศ กัมพูชา จะมีลอยมาสัก คงไม่มีลอยมาหรอกค่ะ สวยไปอีกแบบหนึ่งค่ะ หลี่ผี ผีก็คืออุปกรณ์ดักสัตว์ผีก็คือศพเห็นไหมคะนี่จะมีหลี่อยู่ด้านล่างอันหนึ่ง มันจะดักได้ไหมน้ำแรงขนาดเนี้ย ดักเอาไว้ดักปลาหลี่อ่ะ แต่พอ ช่วงสงคราม ดักไม่ได้ปลาค่ะ ดักได้ศพแทน เขาก็เลยเรียกว่าหลี่ผีอ้า ใช่ อ่ะอีกรอบหนึ่งมุมกว้างยาวๆลอกไป ลอกไปลอกไป นะตรงไปเรื่อยๆก็จะถึงประเทศกัมพูชาฝั่งนู้นนะใครอยากไปเที่ยวกัมพูชาก็สามารถไปทางลัดเส้นทางนี้ได้ <laughs> ไปโผล่ออกโตเลสาบ นะโอเคเดี๋ยวเรา แค่นี้ก่อนละกัน นะวันนี้แดดร้อนมากเลยเดี๋ยวไปขออนุญาต พักในร่มเย็นๆก่อนนะจ๊ะ